สำหรับใครที่เล่นเกมแนวยิงนะครับ เช่นเกม PUBG Mobile นะครับ จอยตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ เปิด gyro ที่ตัวเกมแล้วก็เล่นได้เลยของอนาล็อก ขวาหน่อยนึงนะครับ ที่ต้องเอามาเพื่อที่จะลดในส่วนของมุมมองนะ อาจจะไวไปนะ ถ้าไวไปสามารถปรับลดได้นะครับ ก็ในส่วนของตัวแอป วี สาม มันสามารถปรับลดได้อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของปุ่ม ปรับลดเสร็จก็เนี่ยครับ หรือเราสามารถเอียงจอได้นะครับ อันนี้คือเปิดไจโรในส่วนของตัวเกมได้นะครับผม ซูมครับยิง เอียงใส่นะฮะ เอียงใส่เลย